ปัญหาข้อที่หนึ่ง อธิบายและตอบปัญหาเรื่อง เด็กอายุน้อยบางคนทำไมจึงเห็นและได้ยินเสียงโอปปาติกะ คือผีสางเทวดาและมีความสามารถนั้นต่อเนื่องจนถึงตอนโตได้ทั้งที่ไม่ได้อภิญญา และปัญหาข้อที่สอง บางคนมีครอบครัวใช้ชีวิตแบบฆราวาสตามปกติแต่ทำไมฝึกให้มีตาทิพย์และรักษาการมีตาทิพย์ไว้ได้ ทั้งที่ปกติต้องเป็นผู้ปฏิบัติธรรมออกบวชละกิจกรรมทางเพศแล้วจึงจะมีโอกาสทำได้และรักษาไว้ได้ไม่ให้เสื่อมโดยง่าย คนที่เห็นว่าผิดศีลทำไม่ดีบางคน ทำไมเมื่อถึงเวลาหนึ่งพัฒนาจิตไปได้ดีตัดขาดเรื่องทางโลกได้เร็วด้วยการพิจารณาความผิดที่เคยทำมาก่อนได้อย่างไร เนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือปาฏิหาริย์มีได้อย่างไรโดยอาจารย์พรรัตนสุวรรณอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาจุฬาผู้แตกฉานพระไตรปิฎกบาลีและด้านสมาธิวิปัสสนาอธิบายเรื่องของเอสเทลโรเบิร์ตชาวอังกฤษผู้มีชื่อเสียงด้านสัมผัสพิเศษว่าเป็นจริงได้แค่ไหนเพื่อเข้าใจเรื่องกรรมและภพชาติได้ถูกทางแนะนำให้ฟังตั้งแต่บทนำจะทำให้เข้าใจภาพรวมและที่มาได้ดีขึ้นนะครับเสียงอ่านโดยอริยคุณร่วมจัดทำโดยครอบครัวศรีโภคา ตอบปัญหาในหนังสือเรื่องการติดต่อทางวิญญาณ ปัญหาข้อที่หนึ่ง เหตุไรเอสเทลโรเบิร์ตจึงเห็นโอปปาติกะได้ตั้งแต่อายุยังน้อย โดยปกติชาวพุทธที่รู้หลักพุทธศาสนาดีไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส มักจะมีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่จะมีความสามารถเห็นโอปปาติกะและได้ยินเสียงของโอปปาติกะได้ด้วยนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ได้ทิพจักษุและทิพโสต ซึ่งเป็นความรู้ขั้นสูงของพุทธศาสนา ซึ่งเรียกว่าอภิญญา และผู้ที่จะสามารถได้อภิญญาก็จะต้องเป็นคนที่ได้สมาบัติแปด และผู้ที่จะได้ฌานถึงขั้นนี้ก็จะต้องอาศัยการฝึกฝนมาอย่างมากมาย และน้อยคนมากที่จะได้ เพราะโดยปกติผู้ที่จะฝึกสมาธิได้ถึงขั้นนี้ จะต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีภาระเกี่ยวกับทางโลก และจะต้องละเว้นจากเรื่องในทางโลกีวิสัย ถ้ายังเป็นฆราวาสที่มีครอบครัวยังมีจิตหมกมุ่นอยู่ในกามหรือยินดีในเรื่องกามอยู่ ก็ไม่อาจที่จะฝึกสมาธิถึงขั้นนี้ได้ หมายเหตุผู้อ่าน กามตามความหมายในทางธรรมไม่ได้หมายถึงการร่วมเพศหรือการเสพเมถุนเท่านั้นนะครับ แต่หมายรวมถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ ซึ่งรวมเรียกว่ากามคุณ โภคสมบัติลาภยศสรรเสริญต่างๆก็รวมอยู่ในคำว่ากามทั้งหมด เพราะฉะนั้นสำหรับผู้มีชีวิตเป็นฆราวาสมีครอบครัวเหมือนอย่างเอสเทลโรเบิร์ตส์ ซึ่งเมื่อพูดตามหลักที่เชื่อถือกันโดยทั่วไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะตามประวัติของเอสเทลโรเบิร์ตส์ที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ว่า เอสเทลโรเบิร์ตส์เห็นโอปปาติกะครั้งแรกและได้ยินเสียงด้วยตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ซึ่งเป็นการเห็นโดยไม่ได้ตั้งใจ และผู้ที่เห็นครั้งแรกนั้นคือท่านอัศวินขาว นอกจากตัวเธอจะเห็นเองแล้วยังเรียกน้องสาวที่ชื่อว่าพอลลี่ให้มาดู แล้วก็ปรากฏว่าน้องสาวก็เห็นด้วยเหมือนกัน สำหรับเรื่องอย่างนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าคนไทยทั่วไปสงสัย และยิ่งผู้ที่เคร่งครัดอยู่แต่ในตำราของพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวมาก็อาจจะเห็นว่าเรื่องราวต่างๆที่กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องนิยาย คือไม่ใช่เรื่องจริง แต่ผู้เขียนมีความสามารถในการแต่งได้อย่างวิเศษจนกระทั่งทำให้ผู้อ่านเห็นเป็นเรื่องจริง ซึ่งตัวอย่างในทำนองนี้ฝรั่งเขียนขึ้นจนกระทั่งคนทั้งหลายเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งที่แท้แล้วเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นก็มีอยู่หลายเรื่อง เช่นเรื่องเชอร์ล็อกโฮมเป็นต้น คนบางคนอาจจะมีความสงสัยหรือมีความคิดเห็นเป็นไปในทำนองนี้ ฉะนั้นเพื่อที่จะให้คนทั้งหลายได้ทราบถึงข้อเท็จจริงในทางหลักวิชาบางอย่างที่นอกเหนือไปจากที่คนไทยรู้กัน ข้าพเจ้าจึงได้เรียนถามโอปปาติกะที่ท่านเข้าใจเรื่องนี้ และโดยเฉพาะท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงโดยผ่านทางคุณศรีเพ็ญจตุทัศสี คำตอบต่างๆที่ข้าพเจ้าเขียนตลอดทั้งเล่มขอได้โปรดเข้าใจไว้ด้วยว่าข้าพเจ้าได้มาโดยวิธีดังที่ได้กล่าวมานี้ และสำหรับปัญหาที่คนส่วนมากสงสัยดังที่กล่าวมานั้น ท่านได้อธิบายให้ทราบดังต่อไปนี้ หมายเหตุผู้อ่าน สำหรับคุณศรีเพ็ญจตุทัศสีนั้นเป็นศิษย์เอกของอาจารย์พร ที่มีความสามารถพิเศษในการติดต่อทางวิญญาณสามารถติดต่อกับโอปปาติกาได้ และมีการทดสอบทดลองหลายครั้งมีการพิสูจน์กันแน่ชัดแล้วว่าเป็นการติดต่อที่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่การหลอกลวงหรือคิดฝันไปเอง ซึ่งในเรื่องการติดต่อของคุณศรีเพ็ญนั้นดูรายละเอียดได้จากหนังสือชุดแววเสียงสวรรค์นะครับ และจากการพิสูจน์ทดสอบหลายครั้งนั้น อาจารย์พรซึ่งมีความแตกฉานในด้านบาลีและศาสนาปรัชญาหลายแขนงก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง เช่นในบางกรณีที่มีการติดต่อและพูดภาษาโบราณออกมานั้นก็ได้ผู้เชี่ยวชาญทางภาษายืนยันว่าเป็นภาษาโบราณและสามารถแปลความหมายได้ การติดต่อและอธิบายถึงหลักธรรมด้วยภาษาบาลีในระดับลึก ซึ่งอาจารย์พรท่านรู้อยู่ว่าคุณศรีเพนไม่มีทางรู้ความหมายของคำเหล่านั้น และไม่น่าจะตอบปัญหาหรือสื่ออธิบายถึงเรื่องในคำศัพท์และความหมายในทางธรรมในระดับลึกแบบนั้นได้ ซึ่งกว่าท่านจะเชื่อว่าติดต่อได้จริง ก็ผ่านการพิสูจน์มาจนแน่ใจนะครับ หลายท่านที่ได้อ่านคำอธิบายในหนังสือหลายเล่มของอาจารย์พร ท่านไม่มีอคติในใจ เมื่อได้พิจารณาเหตุผลจากข้อความที่คุณศรีเพนเป็นสื่อในการติดต่อในแต่ละครั้งนั้น ก็จะทราบได้เองนะครับว่า หลายครั้งเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งในทางธรรมที่ไม่ได้เป็นการจดจำมาจากคัมภีร์หรือหนังสือต่างๆ ต้องไม่ลืมนะครับว่าอาจารย์พรท่านเป็นผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและศาสตร์ต่างๆอีกหลายแขนง ถ้าไม่ใช่คำอธิบายที่ดีพอและลงกับหลักธรรมที่แท้จริงได้นั้น ไม่มีทางเลยที่ท่านจะเชื่อเรื่องเหล่านี้ หรือใครจะมาหลอกท่านได้นะครับ ต้องขอหมายเหตุเพิ่มเติมไว้ เผื่อท่านที่ไม่เคยอ่านหนังสือของอาจารย์พรมาก่อน จะได้ทราบที่มาของคุณศรีเพนและการติดต่อทางวิญญาณของอาจารย์พรที่ปรากฏมาในหนังสือหลายเล่ม แต่ทั้งนี้หลายครั้งก็เป็นการติดต่อกับอาจารย์พรโดยตรงที่ไม่ได้ผ่านคุณศรีเพนนะครับ ท่านว่าเป็นการเพ่งกระแสจิตจากโอปปาติกะหรือเทพเจ้าทั้งหลาย ส่งความคิดมาให้อาจารย์พรโดยตรง คำอธิบายเกี่ยวกับการติดต่อทางวิญญาณนั้น ท่านผู้สนใจดูรายละเอียดในเชิงลึกได้จากหนังสือแววเสียงสวรรค์ซึ่งมีทั้งหมดห้าเล่ม กลับเข้าสู่เนื้อหาของหนังสือนะครับ สำหรับปัญหาที่คนส่วนมากสงสัยดังที่กล่าวมานั้น ท่านได้อธิบายให้ทราบดังต่อไปนี้ โดยปกติ คนที่เคยได้ฌานถึงขั้นทิพจักษุและขั้นทิพโสตแล้วเมื่อชาติก่อน ถ้าหากวิบากนี้ยังไม่เสื่อม เพราะเหตุที่คนคนนั้นได้ดำเนินชีวิตมาอย่างถูกต้องและสนใจในเรื่องนี้มาตลอด สำหรับบุคคลประเภทนี้ เมื่อตายมาเกิดเป็นคนอยู่ในโลกมนุษย์ ซึ่งไม่ว่าจะเกิดเป็นคนในชาติไหน หรือในศาสนาไหน ความสามารถอันนั้นก็จะติดตัวมาด้วย ตัวอย่างเช่น ในกรณีของเอสเทลโรเบิร์ตส์ที่มีความสามารถเช่นนั้น ก็เพราะในชาติก่อนเป็นคนที่เคยได้ฌานและเคยมีความสามารถอย่างนี้มาแล้ว แต่ท่านไม่ได้บอกรายละเอียดว่า เมื่อชาติก่อนเคยเกิดเป็นคนอยู่ที่ไหน เป็นคนชาติอะไร ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเขียนปัญหาตอนนี้ ท่านยังไม่บอก แต่ในตอนต่อไป ท่านจะบอกรายละเอียดหรือไม่ ข้าพเจ้ายังไม่ทราบ เฉพาะในตอนนี้ ท่านบอกว่าให้รู้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน อันหนึ่ง สำหรับคนที่เคยมีความสามารถดังที่กล่าวมา เมื่อมาเกิดเป็นคนใหม่โดยธรรมดาแล้วก็ต้องมาฝึกกันอีก ความสามารถที่ว่านี้จึงจะเกิดขึ้นมาได้ ตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์โดยทั่วไป ซึ่งได้สร้างบารมีมาแล้วอย่างสมบูรณ์ และเคยได้สำเร็จอภิญญาต่างๆมาแล้ว แต่ถึงกระนั้นเมื่อกลับมาเกิดใหม่ก็ต้องมาฝึกกันอีก ซึ่งบางคนก็ฝึกง่ายแต่บางคนก็ฝึกยาก แต่แล้วในที่สุดก็สำเร็จทุกคนเพราะเหตุที่เคยมีวิบากมาแล้ว แต่อย่างไรก็ดีก็ขอให้สังเกตไว้ด้วยว่าความสามารถอย่างที่เคยมีมานั้น ในบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นเองได้อย่างที่เราเรียกกันว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพราะไม่ได้ตั้งใจมาก่อนและก็ไม่ได้ฝึกด้วย ตัวอย่างเช่นนี้มักจะมีอยู่ทั่วๆไป และมีเกือบจะทุกชาติทุกภาษา และยิ่งในสมัยปัจจุบันรู้สึกว่าออกจะมีมาก คนที่สนใจในเรื่องเหล่านี้จะพบตัวอย่างประเภทนี้อยู่เสมอทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ ขอให้สังเกตไว้ด้วยว่าคนที่เห็นโอปปาติกะโดยบังเอิญหรือได้ยินเสียงโดยบังเอิญ ซึ่งเป็นการเห็นและได้ยินจริงๆไม่ใช่เพราะตาฝาดหรือประสาทหลอนอะไรทำนองนี้ ในบรรดาผู้ที่เห็นหรือได้ยินโดยบังเอิญนี้มักจะไม่สมบูรณ์ คือถึงแม้จะเห็นก็เห็นไม่ค่อยชัดได้ยินก็ไม่ชัดไม่สามารถที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงออกมาได้ ทั้งนี้ก็เพราะเหตุที่บรรดาพวกที่มีตาเป็นสื่อหรือมีหูเป็นสื่อทั้งหลายเหล่านี้ ยังมีความไม่สมบูรณ์อยู่มาก พวกเหล่านี้แม้เมื่อชาติก่อนจะได้ชื่อว่าเป็นคนมีสมาธิดีเคยฝึกสมาธิกันมามากแล้ว แต่ก็ยังไม่อยู่ในขั้นที่นับว่าได้อภิญญา เพราะฉะนั้น ความสมบูรณ์จึงไม่มี แต่ถ้าหากคนประเภทนี้ได้มีโอกาสมาฝึกสมาธิ และตั้งใจฝึกจริงๆพร้อมกับได้ครูอาจารย์ที่ดีด้วย ก็สามารถที่จะฝึกสมาธิได้ดี คือจะฝึกได้ง่ายกว่าคนอื่นที่ไม่เคยมีตาเป็นสื่อหรือมีหูเป็นสื่อ แต่ถึงกระนั้น ถ้ามาฝึกในตอนที่มีอายุมาก ซึ่งโดยธรรมดาคนที่มีอายุมากมักจะมีความกดดันทางอารมณ์สูงมีภาระยุ่งยากหลายอย่าง และมักจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เสมอ และสมองก็เริ่มเสื่อม หรือบางทีก็มักจะมีโรคประจำตัวอยู่เสมอ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการฝึกสมาธิ เพราะฉะนั้น คนที่มีอายุถึง แม้เมื่อชาติก่อนจะเคยเป็นคนที่มีสมาธิมาดีเคยมีวิบากในเรื่องนี้มาแล้วก็ตาม ก็มักจะฝึกกันไม่ค่อยได้ คนที่จะฝึกสมาธิได้ง่ายจะต้องไม่มีความกดดันทางอารมณ์ไม่ค่อยมีภาระยุ่งยาก และในชีวิตประจำวันก็มีความแจ่มใสไม่ค่อยมีเรื่องวิตกกังวล ด้วยเหตุนี้เด็กๆจึงมักจะฝึกสมาธิได้ดีกว่าผู้ใหญ่ ถ้ายิ่งเป็นเด็กที่เคยเห็นโอปปาติกะมาบ้าง หรือเคยได้ยินเสียงพวกนี้มาบ้าง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าพื้นเดิมเป็นคนมีสมาธิมาดี เด็กประเภทนี้ฝึกสมาธิได้ง่ายมาก แต่นั่นหมายความถึงว่าจะต้องได้ครูอาจารย์ที่ดี และมีสิ่งแวดล้อมดีด้วย ปัญหาข้อที่สอง เหตุไรทั้งๆที่เอสเทลโรเบิร์ตส์เป็นฆราวาสมีครอบครัว แต่ก็สามารถรักษาความสามารถในทางตาทิพย์และหูทิพย์ไว้ได้ โดยธรรมดาสำหรับคนที่เกิดมามีตาเป็นสื่อ หรือมีหูเป็นสื่อ ติดต่อกับโอปปาติกะได้ ซึ่งเป็นเพราะมีวิบากในทางนี้มาตั้งแต่ชาติก่อนนั้น ในเมื่อมาฝึกในปัจจุบันนี้อีกก็เท่ากับเป็นการรื้อฟื้นเอาความสามารถดั้งเดิมให้พัฒนาออกมา และในเมื่อคนคนนี้มันฝึกเพื่อรักษาความสามารถอันนี้ให้คงอยู่เสมอ คนประเภทนี้แม้จะมีชีวิตอยู่เป็นฆราวาส มีครอบครัว มีชีวิตเหมือนคนธรรมดา แต่ถ้าหากมีความนึกคิดถูกต้อง มีการกระทำที่ถูกต้อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นอย่างลึกซึ้งอยู่เสมอ คุณธรรมเท่าที่มีอยู่นี้ ย่อมเป็นการเพียงพอที่จะรักษาความสามารถที่มีอยู่ไม่ให้เสื่อม ทั้งนี้ก็เพราะว่าโดยธรรมดาคนที่ไม่มีความกดดันอยู่ในใจ หรือถึงแม้จะมีอยู่บ้าง แต่ก็มีน้อย เนื่องจากมีโอกาสได้สนองความต้องการตามนิสัยสันดานหรือตามธรรมชาติที่มีอยู่ ฉะนั้น โอกาสที่จิตใจจะสงบไม่ฟุ้งซ่านด้วยกิเลส คล้ายกับมีชีวิตอยู่เหมือนกับนักบวช ภาวะแห่งจิตใจเช่นนี้ย่อมจะมีอยู่เสมอ ถึงแม้จะไม่ตลอดทั้งวันและคืน แต่ในช่วงที่จิตใจสงบเยือกเย็นเหมือนกับชีวิตของนักบวชนั้น ย่อมจะต้องมีอยู่อย่างแน่นอน และโดยอาศัยสภาพของจิตใจที่คล้ายกับนักบวช ซึ่งมีอยู่เป็นระยะระยะ หรือมีอยู่เป็นช่วงๆในชีวิตประจำวัน อันนี้แหละที่ทำให้เอสเทลโรเบิร์ตส์เมื่อต้องการจะติดต่อกับท่านเมฆแดง หรือใครก็ตามที่เป็นโอปปาติกะ จึงสามารถทำได้เสมอ แต่เรื่องอย่างนี้สำหรับคนไทยที่เป็นชาวพุทธ ซึ่งเคยเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนามา แต่ไม่เคยเข้าสมาธิได้เลย ย่อมไม่อาจที่จะเข้าใจได้ เพราะการที่จะเข้าใจในเรื่องจิตใจของคนอื่นนั้น โดยธรรมดาจะต้องเปรียบเทียบไปจากตัวเอง ฉะนั้น ในเมื่อตัวเองไม่เคยเข้าสมาธิได้เลย และรู้สึกอยู่เสมอว่า การอยู่เป็นฆราวาสจิตใจจะเป็นอย่างไรเขารู้ดี ในเมื่อตัวเองเข้าสมาธิไม่ได้ ก็ไม่อาจที่จะมองเห็นว่า คนอื่นซึ่งก็เป็นฆราวาสเหมือนกับตัวเอง เขาก็ย่อมจะมีจิตใจไม่ผิดไปจากตัวเองเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้น เขาจึงไม่ยอมเชื่อว่าคนที่เป็นฆราวาสแต่มีความสามารถอย่างเอสเทลโรเบิร์ตนั้น จะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และยิ่งผู้ที่เป็นนักบวชที่ไม่ค่อยจะได้สนใจกับเรื่องสมาธิ หรือเคยสนใจบ้าง แต่ก็เข้าสมาธิไม่ค่อยได้ เพราะมีความกดดันทางอารมณ์สูง หรือเพราะไม่มีเวลาจะฝึก เนื่องจากมีภาระในด้านอื่นมาก หรือเพราะอะไรก็ตาม ก็มักจะไม่เชื่อว่าคนอย่างเอสเทลโรเบิร์ตจะมีได้ อันที่จริงในเวลานี้ คนที่เป็นฆราวาสซึ่งก็มีชีวิตเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป แต่มีความสามารถที่จะติดต่อกับโอปปาติกะได้มีอยู่ไม่น้อย และบางคนก็มีความสามารถราวกับผู้วิเศษ คือสามารถทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ และเป็นไปอย่างประหลาดก็มี เช่นจีนดิกสันเป็นต้น ท่านผู้นี้เป็นคนอเมริกัน เป็นคนมีครอบครัว เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องนี้โด่งดังมาก จีนดิกสันมีความสามารถในทางนี้มาตั้งแต่อายุยังน้อยเหมือนกับเอสเทลโรเบิร์ต และในปัจจุบันนี้จีนดิกสันก็ยังมีความสามารถเหมือนเช่นเดิม ตัวอย่างในทำนองนี้ ถ้ามองจากทัศนะของคนไทยที่ยึดมั่นอยู่ในตำราของพระพุทธศาสนา ซึ่งอันที่จริงก็เป็นการยึดมั่นอย่างชนิดที่ไม่ได้เข้าใจความหมายของคัมภีร์อย่างละเอียดลึกซึ้ง คนประเภทนี้ก็มักจะไม่ยอมเชื่อว่าฆราวาสจะมีความสามารถเช่นนี้ได้ อันหนึ่ง โอปปาติกะองค์ที่อธิบายเรื่องนี้ให้ข้าพเจ้าฟังนั้น ท่านได้ให้ข้อคิดอีกแง่หนึ่งว่า คนบางคนดื่มเหล้าอยู่เสมอ ทั้งๆที่เขาก็รู้ดีว่าเหล้าไม่ดี และก็รู้สึกจริงๆว่ามันไม่ดีอย่างไร ขอให้สังเกตว่า คนประเภทนี้บางคนถึงแม้จะติดเหล้า แต่พื้นจิตใจของเขาก็ไม่ได้ต่ำ แม้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นคนขี้เมา ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเมาวันยังค่ำ คนประเภทนี้ย่อมมีเวลาที่จะไม่เมา ซึ่งในช่วงที่ไม่เมานี้ เขาก็จะเป็นคนปกติเหมือนคนอื่นๆ และบางคนซึ่งอยู่ในจำพวกขี้เมานั้น ถ้าพื้นเดิมเป็นคนมีจิตใจสูง เข้าใจเรื่องชีวิตมาอย่างลึกซึ้ง ก็ขอให้สังเกตไว้ว่า แม้เขาจะดื่มเหล้าจนรู้สึกเมา แต่สติสัมปชัญญะก็ยังไม่เสีย ยังคงทำงานได้ไม่ผิดพลาด พูดได้ถูกต้อง มีเหตุผลเหมือนกับคนไม่เมา คนประเภทนี้ในเวลาที่ไม่ได้ดื่ม เขาจะเป็นคนที่มีความคิดประณีตสุขุมกว่าคนบางคน ทั้งๆที่คนที่ว่านี้ไม่ใช่คนขี้เมา ไม่เคยดื่มเหล้ามาเลย แต่พื้นเดิมเป็นคนธรรมดา จิตใจไม่สูงมาก่อน เพราะฉะนั้นจึงควรจะคิดดูบ้างว่า คนบางคนทั้งที่เมา แต่ทำไมสติสัมปชัญญะจึงยังมีอยู่ได้ ฉะนั้น ในขณะที่เขาไม่เมา เขาไม่ดื่ม เขาจะมีสติสัมปชัญญะสูงกว่าคนทั่วไปมากสักเพียงไร คนที่ทำอะไรด้วยความนึกคิดที่ถูกต้อง เป็นคนที่เข้าใจเรื่องชีวิตอย่างถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ คนประเภทนี้ แม้ในบางครั้งจะทำสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้พื้นจิตใจของเขาต่ำ ตรงกันข้าม การกระทำสิ่งที่ไม่ดีของเขา กลับจะเป็นเหตุให้ความคิดที่ถูกต้องของเขาแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น และความกดดันภายใน ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญยิ่งที่ทำให้คนเราเข้าสมาธิไม่ได้ ก็จะค่อยๆน้อยลง เพราะเขามีโอกาสได้สนองความต้องการ คนประเภทนี้ในเมื่อชีวิตผ่านวัยไปมากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น จิตใจของเขาก็สูงขึ้นโดยลำดับ ฉะนั้น คนประเภทนี้ แม้จะได้ชื่อว่าเป็นฆราวาส แต่ภาวะทางจิตใจจะมีลักษณะเป็นนักบวชที่แท้จริงมากขึ้นทุกที เพราะเหตุนี้ เอสเทล โรเบิร์ตส์ จึงมีความสามารถดังที่ได้บรรยายไว้ในหนังสือเล่มนี้ และรักษาความสามารถที่อยู่นั้นไว้ได้ตลอดไป แต่อย่างไรก็ดี อย่าลืมว่า คนที่จะมีความสามารถติดต่อกับโอปปาติกะได้ ซึ่งในบางครั้งก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญนั้น ความสามารถที่ว่านี้จะมีได้ก็ต่อเมื่อในชาติก่อน ต้องเป็นคนที่ได้สะสมวิบากในเรื่องนี้มามาก เคยมีความสามารถอย่างที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้มาแล้วในชาติก่อน ส่วนคนที่ไม่เคยได้ฌาน ไม่เคยได้อภิญญาอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อน แม้ว่าในชาตินี้เขาจะมีโอกาสได้ฝึกสมาธิ และถึงแม้จะตั้งใจจริง ได้ครูอาจารย์ที่ดี ได้สิ่งแวดล้อมที่ดี มีความสะดวกในการปฏิบัติทุกอย่าง ก็ต้องใช้เวลานานมาก กว่าจะมีความสามารถถึงขั้นได้ฌาน และได้อภิญญา แต่ตรงกันข้าม คนที่มีวิบากมาดีนั้น เมื่อได้มีโอกาสฝึก แม้จะไม่ค่อยสะดวกนัก และใช้เวลาน้อย แต่ก็จะสามารถทำได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยมีวิบากในทางนี้มาก่อน